สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่องพี่ฟ้า Channel วันนี้พี่ฟ้าจะมาวิเคราะห์ภาพรวมดวงดาวการเมืองไทยเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมไตรมาสสุดท้ายของปีพ.ศ. 2568 ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงดาวเท่านั้นไม่ใช่การฟันธงค่ะ เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ดาวพฤหัสบดีเลข 5 โคจรถอยหลังในราศีเมษ ดาวแห่งธรรมะ ความถูกต้อง มักแปลว่ากฎหมาย องค์กรตรวจสอบจะถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกครั้ง ดาวเสาร์เลข 7 ยังจรอยู่ในราศีกุม กดดันฝ่ายบริหาร เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ ผลที่เกิดขึ้น ในเดือนกันยายนเป็นช่วงที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดัง แต่ยังไม่เกิดการแตกหัก เดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 ดาวอังคารเลข 3 จรเข้าเมถุน เกี่ยวกับการสื่อสาร ข่าวสาร การโจมตีด้วยคำพูด ข้อมูลรั่วไหล มีจันทคราส 17 ตุลาคม ในโหราศาสตร์ไทยถือว่าคาบเกี่ยวกับการสูญเสียตำแหน่งหรือการเปลี่ยนแปลงผู้นำ ผลที่เกิดขึ้น ตุลาคมเป็นเดือนเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องช็อกการเมือง เช่น การลาออก การปลด หรือการเปลี่ยนท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาล เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ดาวศุกร์เลข 6 โคจรทับราหูเลข 8 เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ความสัมพันธ์ลับ หรือดีลทางการเมืองที่ถูกเปิดโปงด้วยมฤตยูเลข 0 ยังคงสถิตราศีพฤษภ มักเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและนโยบายประชานิยม ผลที่เกิดขึ้น เดือนนี้ดีลใต้โต๊ะ ผลประโยชน์ ถูกเปิดเผย มีข่าวเฉาและสร้างแรงกดดันอย่างรุนแรง เดือนธันวาคม พ.ศ. 2568 ดาวพฤหัสเลข 5 เริ่มเดินหน้าอีกครั้ง แปลว่า กติกา กฎหมาย หรือการตรวจสอบจะเดินหน้าชัดเจน มีสุริยคราส 12 ธันวาคม ในโหราศาสตร์ไทยถือว่าเกี่ยวข้องกับผู้นำสูงสุดหรือรัฐบาลโดยตรง ผลที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม คือจุดพีคที่มีโอกาสเห็นการเปลี่ยนแปลงบุคคลสำคัญ การปรับครม.ครั้งใหญ่ หรือกระทั่งการยุบสภาเพื่อแก้เกม ในช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 2568 มีจันทคราส 17 ตุลาและสุริยคราส 12 ธันวา โหรไทยเชื่อว่าคราสมักกระทบต่อผู้มีตำแหน่งสูงสุด ผู้นำประเทศ หรือสถาบัน อาจมีงานใหญ่ระดับชาติที่เกี่ยวข้องกับราชพิธีหรือการเปลี่ยนแปลงสำคัญของสถาบันเกิดขึ้นในช่วงนี้ เรื่องภัยพิบัติใหญ่ ดาวมฤตยูเลข 0 ในราศีพฤษภตลอดปีพ.ศ. 2568 เป็นสัญลักษณ์ของภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว พายุรุนแรง โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับดิน น้ำ อาหาร ช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม ดาวเสาร์และราหูสัมพันธ์กันแรง มักเกี่ยวข้องกับน้ำหลาก น้ำท่วมใหญ่ หรือโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย จึงมีโอกาสที่ปลายฝนต้นหนาวปีนี้ กันยายนถึงพฤศจิกายน ไทยจะเจอน้ำท่วมใหญ่ พายุรุนแรงบางพื้นที่ การเคลื่อนไหวของมวลชนคนรุ่นใหม่ ดาวอังคารเลข 3 ในเมถุน ช่วงเดือนตุลาคม ดาวแห่งการสื่อสารบวกการเคลื่อนไหว สื่อออนไลน์จะเป็นชนวนปะทุจันทคราสในเดือนตุลาคม มักเร้าอารมณ์มวลชน ดาวเสาร์กดดันภาครัฐหนักตลอดไตรมาส รัฐบาลถูกประชาชนตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรม คาดได้ว่า ปลายตุลาถึงพฤศจิกาอาจเกิด การชุมนุมของคนรุ่นใหม่อีกระลอก ไม่แน่ว่าจะใหญ่เท่าปีพ.ศ.
2563 แต่เป็นกระแสใหม่ที่รัฐบาลเพิกเฉยไม่ได้ การเมืองมวลชน คนรุ่นใหม่มีแนวโน้มออกมาเคลื่อนไหวช่วงตุลาถึงพฤศจิกา เพราะความไม่พอใจสะสม ส่วนดวงนายกอนุทินมีผลกับดวงเมืองอย่างไร เราต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าเราไม่ทราบเวลาเกิดของท่านอย่างชัดเจน การทำนายนี้จะไม่ตรง 100% นะคะ เป็นการทำนายจากการอ่านดวงดาวเท่านั้นไม่ใช่การฟันธงค่ะ จุดเด่นพื้นดวงของนายกอนุทิน ดาวอาทิตย์เป็นตนุอยู่ในราศีกัน เป็นคนทำงานเก่ง เน้นระบบ ระเบียบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ดาวพฤหัสเป็นเกษตรในดวง ส่งเสริมเรื่องผู้ใหญ่หนุน และเส้นทางอำนาจ แต่ดาวเสาร์เล็งแรง เวลาขึ้นสูงมักมีศัตรูคอยกัดกร่อนเสมอ ดวงจรในไตรมาสสุดท้ายปีพ.ศ. 2568 ของนายกอนุทิน เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ดาวเสาร์จรเล็งลัคนาเกิด ความกดดันเรื่องภาระหน้าที่ศัตรู จะหนักโดยเฉพาะจากฝ่ายค้านและสื่อ ต้องระวังการตัดสินใจผิดพลาด เพราะแรงกดดัน เดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 จันทคราส 17 ตุลาคม ทับเรือนการงานดวงเกิด ถือว่าแรงมาก มีโอกาสเจอเรื่องเปลี่ยนแปลงหน้าที่หรือตำแหน่ง หรือไม่ก็ภาพลักษณ์เสื่อมหนักจากเหตุไม่คาดคิด เดือนพฤศจิกายน 2568 ดาวศุกร์ทับราหูในดวงเดิม ดีลลับ ผลประโยชน์ถูกเปิดเผย ต้องระวังเรื่องเงิน ผลประโยชน์ พวกพ้อง กลายเป็นชนวนโจมตี เดือนธันวาคม พ.ศ. 2568 สุริยคราส 12 ธันวาคม กระทบเรือนการเมืองโดยตรง เสี่ยงปรับครม.ใหญ่ หรือแม้แต่กดดันให้ยุบสภา ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ก็มักเกิดวิกฤตใหญ่ที่ทำให้ผู้นำถูกท้าทายอย่างชัดเจน สิ่งที่คุณอนุทินต้องระวังที่สุด 1. คราส ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พ.ศ.
2568 เป็นจุดเสี่ยงใหญ่สุดในรอบปี 2. ศัตรูทางการเมืองจะใช้เรื่องผลประโยชน์ นโยบาย ดีล ใต้โต๊ะเป็นเครื่องมือโจมตี 3. ภาพลักษณ์ต่อมวลชนคนรุ่นใหม่ จะสั่นคลอนหนัก โดยเฉพาะเรื่องความชอบธรรมในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 สรุป ไตรมาสสุดท้าย 2568 คือช่วงวิกฤตทางการเมืองของนายกอนุทิน เสี่ยงถูกบีบให้ปรับ ถอย เปลี่ยน บางอย่างเพื่อรักษาเสถียรภาพ ถ้าดื้อสู้ต่อไปอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ของรัฐบาลในที่สุด